ได้ตัวไหนเนาะเจ็ดเก้าหรือหกหนึ่งเลย
ถูก หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะพอดีมาครั้งแรกก็เลยลองมาจุดธูปดูแล้วก็ได้ธูป
อืมมาครั้งแรก
หกหนึ่ง ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้กลับมาครั้งที่สอง
ได้เลย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
โอ้
พอดีมาเยี่ยมแม่หลังปีใหม่ก็เลยแวะมา
อื มค่ะ
ครับ
พี่น้องนี่เลขเจ็ดไหม
เออเออเออ
อันนี้ก็คิดว่าเป็นแปดแล้วพี่น้องเลย
สาธุ
โอ้เป็ด
งั้นแม่ก็ไข่เนาะ
อ่า
ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจนะคะ อยู่ที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้นะคะอ่าท่านผู้ชม
แบบขานั่น
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้เนาะหลายท่านนะคะ ก็เดินทางมาที่ตำหนักสวัสดีนะคะ
ใช่ใช่
ครับผมครับ
โอ้วันนี้มาไหว้ปู่เหรอคะ
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมเนาะเนี่ย
ก็
มีอะไรมาไหว้ปู่วันนี้มีไข่ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว ก็ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ไข่ต้มเก้าสิบเก้าใบครับผม
อืม อันนี้ไข่ต้มเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ต้มแล้วครับต้มแล้ว
อืมไข่ต้ม
โอ้ไข่ต้มพี่น้อง
เก้าสิบเก้าฟอง
ใส่ถาดพลาสติกมาอย่างดีเลยเนาะ
<laughs> ครับผม
กันแตก
อ่าใช่ใช่กันแตกกันอะไรได้ดี
มีโชคมีลาภตัวไหนคะคุณพี่
ครับ
ได้โชคลาภไหมงวดที่ผ่านมา
ถูก
เออได้แฟนได้ครับ
อ๋อคุณน้องได้ใช่ไหมคะ
แฟนได้ ครับผม
ขออนุญาตถ่ายเนาะ
ถูกสามตัวตรงไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ
เอาไหม
ได้ตัวไหนเนาะเจ็ดเก้าหรือหกหนึ่งเลย
ถูก
หกหนึ่งค่ะพอดีมาครั้งแรกก็เลยลองมาจุดธูปดูแล้วก็ได้ธูป
หกหนึ่ง
อืมมาครั้งแรก
หกหนึ่ง ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้กลับมาครั้งที่สอง
ได้เลย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
โอ้
พอดีมาเยี่ยมแม่หลังปีใหม่ก็เลยแวะมา
อื มค่ะ
ครับ
อ๋อจุดธูปก็จุดธูปได้เลขอะไรครับวันนั้น
นี่นะคะผลไม้
อ่าหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกก็เลยไป
ค่ะก็เลยซื้อหนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็กลับด้วย
อ๋อได้ได้เยอะไหมครับ
อืม ถูกหกหนึ่งเนาะ
ก็ <chuckles> นิดหน่อย
นิดหน่อย
ถูกหกหนึ่งเนาะ
<chuckles>
<laughs>
ค่ะถูกหกหนึ่ง
แต่ได้พูดกับปู่ไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยมา
อืมไหว้
ตามสัญญา <laughs> ครับ
ตามสัญญาโอ้กล้วยเหมือนจะมีตัวเลขนะเนี่ย
ว่ามาจุดธูปที่นี่แล้วก็มาครั้งแรกเนาะ
พี่น้อง
จุดธูปเสร็จก็ได้ตรงๆ
วันนี้จุดไหมคะวันนี้ จุดธูปไหม
คิดว่าน่าจะจุดค่ะ
มีจุดธูปอีกยังไงแต่ก็
มาครั้งแรกนะคะก็
รอบที่แล้วนี้ไปจุดอยู่ตรงไหน
จุดธูปนะคะ
อยู่ตรงองค์ใหญ่เลยค่ะ
อ๋อตรงหัวนันตาเลย
ก็เข้าหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมพี่จะไหว้ปู่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
ก็ยกไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยยกไหม
ช่วยอ่ะพี่ยกอ่ะพี่ไหว
ค่ะได้
หนักไหมครับ
ไหมเนี่ย
หนัก
หามไหม
อ่ะพี่มา
<laughs> เออเดี๋ยว
ช่วยได้พี่
ได้ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ข้างไหนอะครับ
อ่ะ มาทางนี้พี่
เอาฝั่งนี้ครับ
พี่ทางอ๋อทางว่าใช่ไหมโอ้โชคดีจริงๆเลยเนาะมาครั้งแรกก็
จุดธูปได้เลย
ถือว่าจุดธูปได้เข้าหกหนึ่งเนาะหกหนึ่งล่างนะคะท่านผู้ชม ไข่
มาจุดธูปเนาะจุดธูปอธิษฐานกับปู่
ไข่กี่แผงนะสี่แผง ไข่สี่แผงนะคะ
จะเปิด
วันนี้คนมาเยอะมากเลย
อย่างนี้เราเราเรามา มาทางนี้เลยครับคุณพ่อ
เก็บนะ
ไหว้ทั้งสองคนก็คนละชุดเลยครับ
หมายถึงว่า <laughs> ธูปคนละชุดเหรอ
จุดธูปจุดธูปคนละ
ธูปคนละ
อ๋อ
ชุดครับ
อันค่ะ
ใช่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เดินทางมาเนาะ อยากมาไหว้ปู่ก็เดินทางมาได้นะคะ ขอพรอาจจะโชคดีเหมือนพี่คนนี้ก็ได้นะคะ
นู่นตัวเลขอะไรโผล่บนกล้วยนะพี่สาวตัง
อ่านป้ายตามนี้เลยนะครับคาถาตาม
นั่นแหละเจ๊ตัง
สีขาวๆอ่ะ
นี้เลย
เจ๊ตังบอกว่ามีเลขโผล่
โน่นโน่นโน่น
ซึ่งเมื่อกี้เนาะเราอาจจะได้ยินพี่
ถูกตรงสีขาวๆอ่ะ
เพิ่นพูดแล้วว่า
นี่หรอนั่นแหละตรงกล้วยใช่ไหม
เพิ่นมา ครั้งแรกเนี่ยงวดที่ผ่านมาเพิ่นจุดได้ทูบได้
ค่ะเลขอะไรเนาะ
ตรงๆนะครับเนาะ พอเพิ่นซื้อซื้อกลับไปกลับ
แปดเจ็ด
เฮ้ยพี่สาวตังเห็นแปดเจ็ด
มาด้วยปรากฏว่าได้ได้หกหนึ่ง
เห็นแปดเจ็ดอยู่ตรงกล้วยหรือเปล่าท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขยาย
ตรงไหนคะตรงไหน
ซึ่งเดี๋ยวรอดูว่า
ขยายให้ดูก่อนเนาะ
เพิ่นจะจุดได้ตัวไหน
นี่ เห็นตัวเลขแปดเจ็ด
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่จุดธูปแม่น
นะคะพี่สาวตังบอก
อ่าท่านผู้ชมให้ส่องดูเอาเด้อ
ครั้งแรกได้โชคเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดา
อืม
แอดเหมือนจะเห็นเลขนะคะ
เห็นเลขอะไรเนาะ
ไหนคะตรงไหนคะ
ฮะ เลขอะไรคุณแม่
เก้าหนึ่ง
เหรอ
เห็นตรงไหนครับ
คุณแม่เห็นเก้าหนึ่ง
ไหนคุณแม่เห็นตรงไหน
อ๋อคุณแม่มาชี้นะ
น้องเห็นที่กล้วยเหรอ
เหรอ คุณแม่เห็นเก้าหนึ่งเหรอคะ
กล้วย
เก้าหนึ่งที่กล้วย
อ่าเจ๊ตังเห็นแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
อืม
นี่เด้แปดเจ็ดพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ให้
แปดเจ็ดเหรอ
พี่สาวตังต้องชี้ให้คุณแม่ดูแล้ว
ไหนลองชี้หน่อยผมจะซูมไปดู
เออปู่ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ นี่แม่พี่น้องนี่เลขเจ็ดแม่
เออเออเออ
อันนี้ก็คิดว่าเป็นแปดแล้วพี่น้องเลย
สาธุ
โอ้แปด
แม่นแน่กับไข่เนาะ
อ่า
อู้ฟังนู้น
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อนะคะ
ผมเห็นแปดนะฮะ
ถ่ายรูปในเด้อจ้าเด้
เข้ามาด้านในเลยครับเข้ามาด้านใน
อ
เชิญเลยค่ะ
เลย
ตรงนั้นแหละครับแม่คุณแม่ลงตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละ
แม่ตรงนั้นเลยครับ
ทำเองเหรอคะนี่จ้า
เขาเรียกอะไรนั่นนี่ข้าว
โปกข้าว
ข่าวตกข่าวตกแม่นบ่
เราจะเรียกข้าวตังแล้ว
นะคะ อ่ะพี่น้องค่ะ
ปอนมือขมังแล้วปิ้ง
คาถาทางนี้นะ
อ่านคาถาตามป้ายนี้เลยนะครับ
กระปุก
อ๋อถูกเท่าไหร่นะหกหนึ่งห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยครับ
ถูกหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมห้าร้อยนะคะโอ้
โอ้โอ้ระวังมันไหม้สายไฟ
มาครั้งแรกนะคะ พี่ก็ได้ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยครับสองตั้ว
โอ สองตัวนะคะได้ห้าร้อยนะคะ
โอ้พอเยอะอยู่นะห้าร้อย
ก็เยอะอยู่นะมาครั้งแรกเนาะถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ
ตัวแรกออกมาแล้วครับทุกท่าน
เฮ้ย
หกหรือเปล่า
เลขพลิกค่ะทุกคน
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
เมื่อกี้เหมือน สี่บ่ สี่หรือหก
หกก็เหมือนอยู่
หกก็เหมือนสี่ก็เหมือนอยู่
อ่าตัวแรกมาแล้วเลขสี่นะคะ ตัวแรกนะคะของคุณพี่นะคะ ได้ฝันมั่งไหมคะ มา มีเซนส์มีอะไรไหม
อ๋อ ไม่มี
เหรอ แต่มาครั้งแรกนี้ดวงดีมากเลยเนาะ
แฟนมา ทีแรกก็ผมเองจริง
อื ม
ๆ จะมาพร้อมแฟนมาหาแม่ยายด้วยเนี่ยแหละครับ
อื
แต่ว่าพอดีผมคุณพ่อเสียก่อน
ม ค่ะ อืม
ก็เลยติดธุระปะปังจัดการงานก็เลยไม่ได้มา
อืม ค่ะ
แฟนเขาก็มาจุดธูปแล้วก็บนบนไว้
อืม
สรุปก็เลยผมได้มา เขาก็บอกว่าถ้าถูกขับรถพามาด้วย
อ๋อ ให้แฟนกลับมา
ก็เลย <laughs> ใช่ใช่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาจนได้
เชื่อเลยเนาะ
ครับครับ
ขนลุกเลยนะเนี่ย เพราะว่ามาครั้งแรกถูก
ครับ
มีบุญมากเลยนะคะ แสดงว่าปู่ท่านเมตตาเนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วพี่ผู้หญิงได้ขออะไรไหมคะ กับปู่วันเนี้ย
ไม่ขอค่ะ <chuckles>
ขอว่ายังไงมั่ง ขอถูกอีกใช่ไหม
<laughs>
ค่ะ <chuckles>
อ๋อ นะคะ ได้ฝันอะไรไหมคะ
ไม่ได้ฝันเลยค่ะ
อืม แล้วตัวเลขของเอ่ออาจารย์ชอบตัวไหนคะ
ก็ของอาจารย์เลขแปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบก็แปดห้าแล้วก็แปดเก้าถ้าชอบถ้าชอบเลขแปด
อ๋อ ชอบแปดห้าแล้วก็แปดเก้า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขทูปของพี่ผู้หญิงนะคะ จะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้บนแล้วเนาะนะคะ อ่าท่านผู้ชมนะคะ สี่หนึ่ง ตัวเลขเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขได้มาแล้วสองตัวสี่หนึ่งเหลือตัวสุดท้ายนะคะ
อันนี้จะเป็นเลขแปดอันนี้เจ็ดอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอ้แปดเจ็ดนะคะ เห็นเหมือนกันเลย แต่ว่าอาจจะเห็นคนละลูกเนาะเจ๊ตังเห็นตรงโน้นเนาะ อ๋อแปดลูกหนึ่งแล้วก็เจ็ดลูกหนึ่งใช่ไหมคะแปดลูกหนึ่งเจ็ดลูกหนึ่งเนาะ
หนึ่งหนึ่ง
อ่าลองทายดูนะคะ เลขทูบนะคะ ตอนนี้มีสี่กับหนึ่งอ่า คนจุด คนจุดผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ในจุด
อ๋อมีผู้หญิงจุดนะคะ คิดว่าสี่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่าจะไม่ใช่แล้วแหละสี่หนึ่งหนึ่ง
เหมือนจะโค้งโค้ง
เป็นศูนย์ไหม
ใช่ไหมโค้งโค้งป่ะครับ
ค่ะ เป็นโค้ง
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นนะ
เออโค้งน่าจะโค้ง
ๆเนาะ
ครับ
อ่ะ
โทรศัพท์ตังมันไปแล้วเครื่องนึง
ฮะ ไม่ เอาไม่เป็นไร
อืม
แบตหมดแล้วมั้ง น่าจะเป็นสี่หนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชม
หกหรือเปล่าครับ
หืม
<laughs>
เนาะ
ใช่คล้ายๆอยู่ครับ
เออคล้ายหกด้วย
ดูในกล้องคล้ายๆอยู่
เฮ้ยคล้ายๆหกไม่ใช่
สี่หนึ่ง
โอ้หกแล้วมั้งนี่
หก
หกหกน่าจะหก
โอ้หกจริงๆด้วยนะคะ
นี่
อ่า
งวดที่แล้วพี่เพิ่นจุดได้เข้าเต็มๆเนาะหนึ่งหกอันนี้ก็หนึ่งหกอีกแล้วนะครับผมสี่หนึ่งหก
ได้หนึ่งหกอีกแล้ว
ตรงกับงวดที่แล้วไหมครับนี่
อ่างวดที่แล้วได้
งวดที่แล้วมันหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกค่ะ
อ๋องวดที่แล้วได้หนึ่งห้าหกอันนี้หนึ่งสี่หกโอ้ลดมาแต้มหนึ่งอืม
หนึ่งห้าหก
อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนธูปหมดนะ งวดที่แล้วหนึ่งห้าหกอันนี้หนึ่งสี่หก
สี่หนึ่งหก เนาะ
สี่หนึ่งหก
หนึ่งแต้มนะคะท่านผู้ชม
อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
อ่า อ่ะ วันนี้นะคะก็
สวัสดีครับ
เป็นตัวเลขตัวนี้นะคะสี่หนึ่งหกนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ